สกลนครเนี่ย ศูนย์วิทยะอยู่ที่สกลนครเนี่ยกูเป็นคนเอามาลงเอง มึงจำหน้ากูไว้คนสกลนคร มึงอย่าทะลึ่งกับกูให้มากนะมึงเงาออกมาสองตัวนี่ที่ว่าทำงานทูโมมเนี่ยพี่สาวมึงอะแล้วมึงด้วยสี่คนน่ะ มึงอย่ายุ่งกับพวกกูนะกูบอกไว้ก่อนนะมึงอะ กูบอกแล้วถ้ากูไม่ได้ดังใจแม่งป่วนกูป่วนแม่งทั่วโลก มึงอย่านะมึงเรื่องนี้ มึงอยู่เฉยๆนะคนแก่ทั้งหลายแหละ มึงอยู่เฉยๆนะ อย่าเรื่องมากนะ กูบอกแล้วเรื่องนี้ มึงอย่านะ มึงอย่านะบอกมนุษย์หน้าไหนก็ช่างนะมึงกูนั่งสมาธิอยู่ในรอจออุดรธานี มึงอย่ากูให้มากนะเว้ย กูว่ากูใจเย็นสุดๆแล้วนะอยู่ข้างใน มึงอย่านะ มึงเอาบาตรออกมาสี่คนมึงรวมทั้งหมดหกคนมึงออกมา เดี๋ยวมึงได้เจอแน่จอมมึงวันพรุ่งนี้ กูจะส่งให้ลูกกรุงสยามเนี่ย